สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่อง if or นะครับ if or ก็เกิดจากการใช้ฟังก์ชัน if ร่วมกับฟังก์ชัน or นั่นเองนะครับ if or หรือ if หรือเองเงื่อนไขที่หนึ่งเงื่อนไขที่สองเงื่อนไขที่สามไปเรื่อยๆนะครับ ก็บอกว่าวงเล็บปิดก็ให้เป็นนะครับให้เป็น คอมมาแล้วก็ให้เป็น จากนี้ก็ใส่คอมมาสุดท้ายบอกว่าถ้าไม่ใช่ให้เป็นหลักการก็ยังคงเหมือน if ชั้นเดียวทุกประการนะครับ if or ผลลัพธ์จะเป็นจริงครับเมื่อมีอย่างน้อยหนึ่งเงื่อนไขที่เป็นจริง เช่นสมมติมีสามสิบเงื่อนไขยี่สิบเงื่อนไขอะไรอย่างเงี้ยมีแค่เงื่อนไขเดียวนะที่เป็นจริงเนี่ยนอกนั้นเป็นเท็จหมดผลลัพธ์ก็ยังจะเป็นจริงอยู่นะครับ คือเขาถือว่าขอให้มีอย่างน้อยเนี่ยแค่หนึ่งเงื่อนไขนะครับเป็นจริงนอกนั้นเป็นจริงหมดนะครับ และถ้าผลลัพธ์จะเป็นเท็จก็ต่อเมื่อทุกเงื่อนไขเป็นเท็จหมดถ้ามีห้าเงื่อนไขก็ต้องเป็นเท็จทั้งหมดนะผลลัพธ์ถึงจะเป็นเท็จนะครับถ้ามีสิบเงื่อนไขทุกเงื่อนไขต้องเป็นเท็จนะครับ ก็คือถ้าไม่ใช่นั่นเองนะถ้าไม่ใช่ให้เป็นนั่นเองนะ ก็คือจะเป็นเท็จก็คือถ้าไม่ใช่ให้เป็นนะ จะเป็นจริงก็คือให้เป็นนะครับ หมายความว่าถ้ามีห้าเงื่อนไขทุกเงื่อนไขต้องเป็นเท็จหมดผลลัพธ์ถึงจะเป็นเท็จนะ เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับสมมุติว่าเรามีเงื่อนไขว่า มีอยู่สองคอลัมน์นะครับคือคอลัมน์ B คอลัมน์ C เงื่อนไขบอกว่า คอลัมน์ ต้องมีตัวเลขนะตัวเลขผลลัพธ์ก็คือตัวเลขจากคอลัมน์ใดคอลัมน์หนึ่ง ถ้า คอลัมน์ B หรือคอลัมน์ C มากกว่าสิบอย่างนี้นะครับคอลัมน์ B หรือคอลัมน์ C มากกว่าสิบ ให้เป็นโอเคนะครับ บอกว่าคอลัมน์ B หรือคอลัมน์ C มากกว่าสิบให้เป็นโอเค ถ้าไม่ใช่ให้เป็น not okay สมมติเงื่อนไขเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็ต้องพิมพ์อย่างนี้เลยครับเป็น if or หรือนะครับ เดี๋ยวนี้ บี เก้า นะครับ มากมากกว่านะครับ มากกว่าสิบนะครับยังไม่จบก็ใส่คอมมาครับนะครับ ไปที่นี่ใหม่ครับเป็น ซี เก้า นะครับ มากกว่าสิบนะครับ นี่เราวงเล็บปิดนะครับให้เป็นนะครับให้เป็นอะไรเป็นโอเคนะครับ ถ้าไม่ใช่ให้เป็นหรือถ้าเป็นเท็จนั่นเองนะให้เป็น not okay นะ โอเค not okay นะเพราะว่าเป็นเท็จทุกเงื่อนไขนั่นเองนะครับสูตรก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ลอง copy ลงมานะครับอันนี้ก็เป็น not okay นะครับเพราะว่าเป็นเท็จทุกเงื่อนไขนะครับหมายความว่าคอลัมน์ B ก็น้อยกว่าสิบนะครับคอลัมน์ C ก็น้อยกว่าสิบนะครับคือไม่ได้มากกว่าสิบนั่นเองนะครับ เชื่อมาโอเคอันนี้ได้เป็นโอเคแล้วนะครับเพราะว่ามีอย่างน้อยหนึ่งเงื่อนไขนะครับคอลัมน์ B นี่ไม่ได้มากกว่าสิบนะครับแต่ว่าคอลัมน์ C เนี่ยมากกว่าสิบนะมีแค่อย่างน้อยหนึ่งเงื่อนไขนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นโอเคนะครับเพราะมีเงื่อนไขที่เป็นจริงอย่างน้อยหนึ่งเงื่อนไขแต่ตรงนี้เป็นทั้งสองเงื่อนไขเลยนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับอย่างนี้เป็นต้น if or ใช้ผลลัพธ์ ที่เป็นจริงเมื่อมีอย่างน้อยหนึ่งเงื่อนไขเป็นจริง มาดูสักตัวอย่างนึงนะครับ เขาบอกว่า มีเงื่อนไขอยู่ สองเงื่อนไขเหมือนกันนะครับ ถ้า เงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งในสองคอลัมน์นี้ครับ อย่างน้อยหนึ่งเงื่อนไขเป็นศูนย์นะครับเป็นศูนย์แค่หนึ่งเงื่อนไขนะครับ ให้เป็นคิงคองนะครับเป็นศูนย์แค่หนึ่งเงื่อนไข ให้เป็นคิงคองนะครับ ถ้าไม่ใช่ให้เป็นลิงจ๋อนะครับ นะครับ ถ้าเงื่อนไขอย่างน้อยหนึ่งเงื่อนไขเป็นศูนย์นะครับก็ใช้ if or นะครับ if or นะครับ ตรงนี้นะครับเท่ากับศูนย์นะครับยังไม่จบนะครับก็เป็นเซลล์นี้นะครับเท่ากับศูนย์นะครับ วงเล็บปิดนะครับวงเล็บปิด ให้เป็นให้เป็นอะไรเอ่ย ถ้าเป็นจริงให้เป็นคิงคอง คิงคองนะครับถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ถึงให้เป็นลิงจ๋อนะครับเป็น monkey นะครับ อ่าเป็น monkey ตรงนี้นะครับเราลอง enter ดูนะครับก็จะต้องเป็นคิงคองนะครับเพราะว่า มีอย่างน้อยหนึ่งเงื่อนไขที่เป็นจริงนะครับอันนี้เป็นจริงทั้งสองเงื่อนไขเลยนะครับลอง copy ลงมาตรงนี้ก็ยังเป็นคิงคองอยู่นะครับเพราะมีอย่างน้อยหนึ่งเงื่อนไขที่เป็นจริงก็คือคอลัมน์นี้นะครับเป็นศูนย์ copy ลงมาอันนี้ก็เหมือนกันนะครับมีอย่างน้อยหนึ่งเงื่อนไขที่เป็นจริงนะ ถ้าตรงนี้โอเคนะครับตรงนี้แหละครับที่ไม่ถูกนะครับตรงนี้แหละถึงจะเป็น คุณลิงจ๋อนะครับ monkey นะครับเพราะว่า ผิดทั้งสองเงื่อนไขเองนะมีเงื่อนไขที่เป็นเท็จทั้งสองเงื่อนไขทุกเงื่อนไขนี่นะครับ โอเคนะครับมาดูสูตรกันชัดๆอีกนิดนึงนะสูตรจะเป็นประมาณนี้นะครับโอเคนะครับ if or นะครับก็มีโครงสร้างและรูปแบบการใช้เป็นประมาณนี้นะครับก็ลองนำไป ใช้กันดูนะครับลองนำไปศึกษากันดู ดูให้เข้าใจนะครับเป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับ if or แม้ว่าจะเป็นฟังก์ชันที่ดูจะซับซ้อนนะครับแต่ว่าเราก็ต้องใช้ตัวอย่างง่ายๆไปก่อนนะครับ พอเราเข้าใจแล้วต่อไปตัวอย่างยากๆหรือโจทย์ยากๆมาเราก็ ทำได้โดยง่ายนะครับ ทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายนะครับ ก็จะเป็นในแนวนี้ไปตลอดนะครับช่วงแรกๆในชุดเดชคัมภีร์ธรรมดานี้เราก็จะเสนอแต่เรื่องพื้นฐานนะครับที่สำคัญและจำเป็น สำหรับพื้นฐานจริงๆซึ่งท่านจะสามารถนำไปต่อยอดได้ใน ระดับสูงๆต่อไปนะครับหรือในเดชคัมภีร์ธรรมดาภาคสองนะครับจะเข้มข้นกว่านี้อีกมากนะครับ ไว้ติดตามเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ